สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีข้อมูลความรู้นะคะ เกี่ยวกับการกรอกภาษีในรูปแบบภาษาไทยมาให้ทุกคนนะคะ ได้ทำตามกันสำหรับยูทูบเบอร์ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำการกรอกข้อมูลภาษีใน Google AdSense เดี๋ยวลองมาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ลงชื่อเข้าใช้ใน Google AdSense นะคะ แล้วกดมาที่การชำระเงินค่ะ จากนั้นก็ติ๊ก ที่เห็นสีน้ำเงินนะคะ ที่เขียนว่าเพิ่มข้อมูลภาษีค่ะ ทีนี้มันก็จะเด้งมาให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องใส่รหัสข้อมูลไปนะคะ พอเราใส่รหัสเข้ามาเรียบร้อย ข้อมูลก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ มันจะเป็นหน้าที่ 1/3 นะคะ เขาจะเขียนว่าข้อมูลการเสียภาษีของสหรัฐอเมริกา อันนี้คือเราไม่ใช่คนอเมริกันชนใช่ไหมคะ แต่เราก็กรอกไปก่อน เรากรอกไปนะคะ ก็เป็นชื่อของเรานะคะ บุคคลธรรมดาค่ะ กดถัดไปค่ะ เขาถามว่าคุณเป็นพลเมืองหรือพำนัก ของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ถัดไปค่ะ เลือกแบบฟอร์มนะคะ เราจะเลือกแบบฟอร์มอันแรกนะคะ ที่เขียนว่า W8BEN นี้นะคะ เริ่มกรอกเลยค่ะ หน้าตาก็จะอัปโหลดมาที่นี่นะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลการเสียภาษีชื่อนามสกุลของเรานะคะ ตัวนี้เขาจะเขียนว่าประเทศที่เป็นพลเมืองประเทศไทย ประเทศไทยนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ที่เขียนว่า TN ต่างประเทศก็คือรหัสบัตรประชาชนของเรา 13 หลัก เราก็ติ๊กถัดไปเลยค่ะ เรากรอกข้อมูลนะคะ ที่อยู่ที่เขาสามารถจัดส่งเอกสารได้นะคะ ในส่วนนี้ เราก็กรอกไปค่ะ เลือกจังหวัดของเรานะคะ รหัสไปรษณีย์ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามว่าที่อยู่จัดส่งไปที่เดียวกันกับที่ อยู่ถาวรหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คือเราติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ พอเรากดถัดไปมันก็จะเป็นหน้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหัวข้อที่ 3 นะคะ สนธิสัญญาภาษีนะคะ ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ มีสนธิสัญญาร่วมกันนะคะ ใช่ แล้วเลือกประเทศคือประเทศไทยนะคะ แล้วเงื่อนไข และอัตราพิเศษนะคะ ให้กรอกตามนี้เลยค่ะ บริการนะคะ อัตรา0นะคะ ค่าลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ 5% นะคะ ค่าอื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ 5% นะ สาเหตุนะคะ กดตามนี้เลย กดติ๊กเลยนะคะ กดไปหน้าถัดไปค่ะ มันก็จะเด้งมานะคะ หน้าที่เรากรอกมาทั้งหมดนี้นะคะ ตัวอย่างเอกสาร และทีนี้เขาจะให้เรายืนยันว่าถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า แล้วเราก็กดถัดไปค่ะ พอเรากดถัดไปใช่ไหมคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ มันจะเป็นแบบฟอร์มที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะคะ หนังสือรับรองต่างๆ แล้วเขาจะให้เราเซ็นชื่อนะคะ ให้เราเซ็นชื่อก็คือเป็นใส่ชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าเราเป็นคนทำเองใช่ไหม การกรอกข้อมูลเอกสารใช่นะคะ กดถัดไปค่ะ มาถึงหัวข้อที่ 6 นะคะ ก็จะถามว่ากิจกรรมบริการที่ดำเนินอย่างเงี้ย อยู่ในสหรัฐหรือไม่ ไม่นะคะ รับรองนะคะ รับรองสถานะนะคะ ทีนี้ข้อนี้ ให้เราดูดีๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลการกรอกภาษีสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงิน Google AdSense เลยเป็นครั้งแรกให้ติ๊กอันบนสุดค่ะ ส่วนสำหรับใครที่เคยได้รับเงินจาก YouTube มาแล้วให้ติ๊กหัวข้อที่ 2 นะคะ เรายังไม่เคยได้รับเงิน แล้วก็กดส่งแบบฟอร์มค่ะ ก็จะมานะคะ ข้อมูลต่างๆที่เราทำไปนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครกรอกข้อมูลผิดพลาด พอมาดูแล้ว เฮ้ย เรากรอกข้อมูลผิดพลาดหรือเปล่า เราสามารถกดติ๊กส่งแบบฟอร์มใหม่ได้นะคะ สามารถทำใหม่ได้นะ ในนี้ รบกวน ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ทำก่อนวันที่ 31 พฤษภานะคะ ถ้าหลังจากนี้เราจะโดนภาษีนะ 24% เขาจะถือว่าคุณเป็นพลเมืองอเมริกันนะคะ เป็นพลเมืองอเมริกาก็คือเป็นอเมริกันชนโดยอัตโนมัตินะคะ หากว่าคลิปนี้นะคะ เป็นข้อมูลหรือสาระดีๆนะคะ ก็รบกวนทุกท่านนะคะ ติดตามช่อง Kawisara Station เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ